สวัสดีครับ พวกเราจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังวันนี้มานำเสนอการพัฒนารูปแบบการปลูกต้นโกงกางใบเล็กเพื่อเพิ่มอัตราการรอดการเจริญเติบโตและลดการกัดเซาะชายฝั่งนำไปสู่การฟื้นฟูป่าชายเลนอย่างยั่งยืนครับ ป่าชายเลนเป็นระบบนิเวศที่มีความสำคัญเนื่องจากเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำสามารถกักเก็บคาร์บอนได้ในปริมาณมากและป้องกันชายฝั่งจากการกัดเซาะได้ครับ ป่าชายเลนทั่วโลกเสื่อมโทรมและลดลงอย่างมากจากสาเหตุการบุกรุกป่าชายเลนทำให้มีพื้นที่ลดลง ซึ่งส่งผลต่อการกัดเซาะชายฝั่งที่เพิ่มขึ้นครับ วิธีที่ช่วยลดการกัดเซาะชายฝั่งนะครับ หนึ่ง. การสร้างแนวคอนกรีตกันคลื่นแต่ต้องใช้งบประมาณมากและส่งผลเสียต่อการท่องเที่ยวบริเวณชายฝั่งครับ สอง. การปักไม้ไผ่เป็นแนวกันคลื่นแต่ต้องใช้ไม้ไผ่จำนวนมากและผุพังได้ง่าย สาม. การปลูกป่าชายเลนเนื่องจากรากไม้ป่าชายเลนที่สานกันแน่นจะช่วยลดอัตราเร็วของกระแสน้ำทำให้เกิดการทับถมของตะกอนดิน และช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศครับ เราจึงต้องการทราบถึงรูปแบบการปลูกที่จะช่วยลดการกัดเซาะชายฝั่งได้มากที่สุดครับ ซึ่งนำไปสู่คำถามวิจัยดังนี้ หนึ่ง. รูปแบบการปลูกต้นโกงกางใบเล็กส่งผลต่ออัตราการรอดและการเจริญเติบโตหรือไม่อย่างไร สอง. รูปแบบการปลูกต้นโกงกางใบเล็กส่งผลต่อสมบัติดินบริเวณที่ปลูกหรือไม่อย่างไร สาม. รูปแบบการปลูกต้นโกงกางใบเล็กแต่ละรูปแบบส่งผลต่อการลดการกัดเซาะชายฝั่งหรือไม่อย่างไร สอดคล้องกับสมมติฐานงานวิจัยดังนี้ครับ หนึ่ง. ต้นโกงกางใบเล็กที่ปลูกด้วยรูปแบบที่แตกต่างกันมีอัตราการรอดและการเจริญเติบโตที่แตกต่างกัน สอง. ดินก่อนและหลังปลูกต้นโกงกางใบเล็กมีสมบัติดินที่แตกที่แตกต่างกัน สาม. ต้นโกงกางใบเล็กที่ปลูกด้วยรูปแบบที่แตกต่างกันส่งผลต่อการลดการกัดเซาะชายฝั่งที่แตกต่างกันครับ วัสดุอุปกรณ์การทำงานเป็นดังสไลด์ครับ ในส่วนของวิธีการดำเนินงานวิจัยนะครับ หนึ่ง. เราจะลงพื้นที่สำรวจสภาพปัญหาบริเวณแหล่งท่องเที่ยววิสาหกิจชุมชนบ้านห้วยตะนอย เพื่อทราบปัญหาป่าชายเลนที่เสื่อมโทรมครับ สอง. กำหนดพื้นที่ศึกษาโดยเราเลือกเป็นบริเวณปากคลองสิเกาจังหวัดตรังนะครับ พร้อมทำ Land Cover และบันทึกผลลง Data Entry ครับ สาม. การออกแบบรูปแบบและเตรียมการปลูกต้นโกงกางนะครับ เราพัฒนารูปแบบขึ้นมา สาม รูปแบบนั่นคือ หนึ่ง. รูปแบบเรียงแถว สอง. รูปแบบสลับฟันปลา และ สาม. รูปแบบครึ่งวงกลม โดยสามรูปแบบนี้จะใช้โปรแกรม SketchUp ครับ และอีกหนึ่งชุดควบคุมเป็นแบบสุ่มนะครับ โดยเราคัดเลือกฝักโกงกางใบเล็กที่แก่เต็มที่จากธรรมชาติมาแช่น้ำเค็มเป็นเวลา สอง สัปดาห์หลังจากนั้นนำมาใส่ถุงเพาะชำและนำไปวางไว้บริเวณที่มีน้ำขึ้นน้ำลงถึงเป็นเวลา สาม เดือนครับ ในส่วนของการเก็บตัวอย่างดินนะครับ เราจะเก็บตัวอย่างดิน สิบสอง ตัวอย่างจาก สิบสอง แปลงแยกใส่ถุงไว้เพื่อศึกษาสมบัติดินต่างๆนำไปแลกความชื้น และนำมาเทียบสีดิน ด้วยคู่มือตรวจสอบเนื้อดิน วัดค่า พี เอช ของดินโดยใช้ พี เอช มิเตอร์ ธาตุอาหารในดินโดยใช้ชุดตรวจวัด เอ็น พี เค และนำดินไปเผาเพื่อคำนวณหาปริมาณอินทรีย์วัตถุในดินครับ
การวิเคราะห์ข้อมูล หนึ่ง ใช้ค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานและค่าสถิติ one way ANOVA ที่ระดับนัยสำคัญจุดศูนย์ห้า ในการวิเคราะห์อัตราการรอด การเจริญเติบโต และสมบัติดิน สอง ใช้โปรแกรม ซี เอฟ ดี ในการวิเคราะห์การลดการกัดเซาะชายฝั่งโดยสังเกตอัตราเร็วคลื่นหลังผ่านต้นโกงกาง ผลการศึกษาตอนที่ หนึ่ง การศึกษารูปแบบการปลูกที่ส่งผลต่ออัตราการรอด การเจริญเติบโต โดยรูปแบบที่พัฒนามีทั้งหมด สาม รูปแบบครับ และ หนึ่ง ชุดควบคุมดังภาพ หนึ่งจุดหนึ่ง ผลการศึกษาอัตราการรอดพบว่าการปลูกแบบฉับฟันปลามีอัตราการรอดมากที่สุดร้อยละ แปดสิบสองจุดสองสอง แบบครึ่งวงกลมมีอัตราการรอดที่น้อยที่สุดร้อยละ สี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ รูปแบบการปลูกโกงกางที่แตกต่างกันจะมีอัตราการรอดที่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่จุดศูนย์ห้าครับ เมื่อวิเคราะห์ความคุ้มทุนพบว่าการปลูกต้นโกงกางแบบฉับฟันปลามีความคุ้มทุนมากที่สุดที่ สี่สิบแปดจุดเจ็ดสอง ครับ หนึ่งจุดสอง ผลการศึกษาอัตราการเจริญเติบโตของต้นโกงกางที่รอดจากการปลูกทุกรูปแบบ หนึ่ง ความสูงเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้นของต้นโกงกางที่ปลูกแบบเรียงแถวมีความสูงมากที่สุด และแบบสุ่มมีความสูงที่เพิ่มขึ้นน้อยที่สุดครับ สอง ความยาวเส้นรอบวง ต้นโกงกางที่ปลูกแบบฉับฟันปลามีความยาวเส้นรอบวงมากที่สุด และต้นโกงกางที่ปลูกแบบสุ่มมีความยาวเส้นรอบวงน้อยที่สุดครับ สาม จำนวนใบที่เพิ่มขึ้น ต้นโกงกางที่ปลูกแบบสลับฟันปลา มีจำนวนใบที่เพิ่มขึ้นเฉลี่ยมากที่สุด และต้นโกงกางที่ปลูกแบบครึ่งวงกลมมีจำนวนใบเพิ่มขึ้นน้อยที่สุดครับ ตอนที่ สอง การศึกษาสมบัติดินและการทับถมของตะกอนดินก่อนและหลังปลูกต้นโกงกาง จากการศึกษานะครับพบว่าลักษณะของเนื้อดินในแปลงปลูกโกงกางเป็นลักษณะแบบดินร่วนปนทรายครับ และค่า พี เอช ของดินก่อนและหลังปลูกไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ แต่ปริมาณอินทรีย์วัตถุในดินและปริมาณไนโตรเจนและฟอสฟอรัสมีค่าเพิ่มขึ้นครับผลการศึกษาการทับถมของตะกอนดินพบว่าดินบริเวณที่ปลูกต้นโกงกางแบบสลับฟันปลามีการทับถมของตะกอนดินมากที่สุด และการปลูกแบบสุ่มมีการทับถมของตะกอนดินน้อยที่สุดครับ ตอนที่ สาม การศึกษาการลดการกัดเซาะชายฝั่งโดยวิเคราะห์จากอัตราเร็วคลื่นของแบบจำลองพลศาสตร์ของไหลในโปรแกรม ซี เอฟ ดี ครับ จากการศึกษาครับพบว่าบริเวณด้านหลังต้นโกงกางจะมีพื้นที่สีเขียวอ่อนและสีน้ำเงินทำให้ทราบถึงค่าอัตราเร็วคลื่นที่ลดลง การปลูกแบบสลับฟันปลา มีอัตราการเร็วคลื่นหลังผ่านต้นโกงกางลดลงและครอบคลุมพื้นที่มากที่สุด ส่งผลให้เกิดการทับถมของตะกอนดินหลังแนวโกงกางที่ช่วยลดการกัดเซาะได้มากที่สุดครับ สรุปผลและอธิบายผล การพัฒนารูปแบบการปลูกต้นโกงกางใบเล็กเพื่อเพิ่มอัตราการรอด การเจริญเติบโต และการลดการกัดเซาะชายฝั่งได้ข้อสรุปดังนี้ หนึ่ง. การปลูกแบบสลับฟันปลา มีอัตราการรอดมากที่สุดร้อยละแปดสิบสองจุดสองสอง เนื่องจากรูปแบบการปลูกมีการจัดเรียงต้นของต้นโกงกางทำให้ความสูงที่ผ่านต้นโกงกางลดลงอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้เกิดการกัดเซาะบริเวณโคนต้นโกงกางที่ลดลงตามแนวคิดของฮอสแมน ส่วนการปลูกแบบครึ่งวงกลมมีอัตราการรอดน้อยที่สุดร้อยละ สี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ เนื่องจากรูปแบบครึ่งวงกลมทำให้อัตราเร็วคลื่นที่ปลายขอบทั้งสองข้างของส่วนโค้งมีค่าสูงขึ้นทำให้เกิดแรงเฉือนที่มากขึ้น ส่งผลให้เกิดการกัดเซาะของดินบริเวณรอบรากจึงทำให้มีอัตราการรอดที่ต่ำครับ สอง อัตราการเจริญเติบโตได้แก่ความสูง ความยาวเส้นรอบวง จำนวนใบของต้นโกงกางที่รอดจากการปลูกแต่ละรูปแบบ มีการเจริญเติบโตที่ไม่แตกต่างกันทางสถิติ แต่เมื่อพิจารณาอย่างละเอียดการปลูกแบบเรียงแถวมีความสูงเพิ่มขึ้นเฉลี่ยมากที่สุด และต้นโกงกางที่ปลูกแบบครึ่งวงกลมมีความความสูงเฉลี่ยเพิ่มขึ้นน้อยที่สุด เนื่องจากแบบเรียงแถวมีการซ้อนทับของแนวต้นโกงกางทำให้ต้นโกงกางที่อยู่แถวหลังได้รับแรงปะทะจากคลื่นที่น้อยลงครับ สาม การศึกษาสมบัติดินบริเวณจุดศึกษา ลักษณะเป็นดินร่วนปนทราย ค่า พี เอช ของดินก่อนและหลังปลูกโกงกางด้วยรูปแบบต่างๆ มีค่าไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่จุดศูนย์ห้า ถ้าส่วนปริมาณอินทรีย์วัตถุในดินหลังปลูกต้นโกงกางมีปริมาณที่เพิ่มขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของเดมาซ่า การทับถมของตะกอนดินหลังปลูกต้นโกงกางแบบสลับฟันปลามีการทับถมมากที่สุด สี่ การศึกษาการลดการกัดเซาะชายฝั่งโดยวิเคราะห์ข้อมูลจาก Visual Data จะได้ว่าการปลูกแบบสลับฟันปลามีอัตราเร็วคลื่นหลังต้นโกงกางลดลงอย่างสม่ำเสมอ และครอบคลุมพื้นที่มากที่สุด ส่งผลให้ตะกอนที่มาพร้อมกับกระแสน้ำเกิดการทับถมบริเวณโคนต้น จึงเป็นการลดการกัดเซาะชายฝั่ง ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของฉางครับ ขอบคุณครับ